สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราศาสตร์นานาชาติ กับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรา โดยมูลนิธิโหราศาสตร์นานาชาติ โครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย ทางช่องสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติจะได้เผยแผ่ความรู้เกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์หลายๆแขนงด้วยกัน โดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและมากด้วยประสบการณ์ จะได้มาร่วมพูดคุยและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักวิชาต่างๆนะคะ อาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์วันนี้จะมาพบกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะทำนายทายทักเกี่ยวกับราศีพิจิกนะคะ แล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องงานวุฒิบัตรของนักศึกษาที่ ศึกษาได้สำเร็จตามหลักสูตรนะคะ เรามาเริ่มราศีพิจิกเลยนะคะ <coughs> ว่าเดือนธันวาคมนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างนะคะ เรามาดูดาวองค์แรกเลยสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกค่ะ ดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านนั่นเอง โคจรมาเล็งลัคนาทางโหราศาสตร์ถือว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์เป็นพญานะคะพญาในที่นี้ก็แปลว่าความเป็นใหญ่ของท่านนั่นเอง ทีนี้ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยได้ตำแหน่งประ ก็แปลว่าตั้งแต่ดาวอังคารโคจรมานะคะ 16 พฤศจิกายน แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงเดือนมกราคมนะคะ แปลว่าดาวประจำตัวของท่านมีหน้าที่ไปทำเพื่อคนอื่นนะคะ เพราะว่าดาวประแปลว่าเพื่อคนอื่น เพื่อสังคม เพื่อคนรอบข้าง แต่ท่านก็จะได้อานิสงส์นะคะ เพราะว่าดาวอังคารตรงนี้เป็นองค์เกณฑ์เป็นพญานะคะ ก็จะมีคนกล่าวขวัญถึงท่าน งานที่ท่านทำก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าราศีกีตะสัตตะต้ององค์เกณฑ์อสุรินภูเมนเก่าไว้นะคะ เขาสรรเสริญว่าถ้าดาวอังคารมาอยู่ตรงเนี้ยทายดีนะคะ จะเป็นประก็จริงแต่ประองค์เนี้ยนะคะ จะกลายนะคะ จะกลายเป็นเกษตรนะคะ แต่ต้องไปทำก่อนนะ ไม่ใช่ไม่ทำนะคะ ต้องทำก่อนแล้วถึงจะส่งผลดีเป็นเกษตรแน่นอนนะคะ แล้วก็เดือนธันวาคมนี้เรามาดูว่าดาวส่งผลถึง เรื่องอะไรของท่านบ้างนะคะ ปรากฏว่าไปเหลือบแลค่ะ ว่ามีดาวพระเกตนะคะ ดาวพระเกตเนี่ยถือว่าเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โคจรมาทับลัคนาท่านนะคะ ก็แปลว่าท่านจะได้เดินทางไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำก็คือการข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ท่านจะไปไหนก็ได้แต่เป็นเรื่องดีนะคะ และดาวพระเกตเนี่ยท่านเดินถอยหลังนะคะ ถอยหลังก็แปลว่าเราอาจจะต้องถอยไปไหนก็ไม่รู้นะคะ อาจไปตรงนู้นตรงนี้บ้างนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องดีนะคะ ส่วนภพการเงินของท่านราศีพิจิกนะคะ ปรากฏว่าไม่เคยเห็นนะคะ มีดาวถึง3องค์เลยมาอยู่ในภพการเงินเขาเรียกว่าตื่นมาก็เจอดาวเนี้ยมากองอยู่นะคะ 1 เดือนนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาเป็นต้นไป จนถึงวันที่ 16 มกราคม พ.ศ.
2566 นะคะ มีดาวพระอาทิตย์มา มีดาวพระพุธมานะคะ และมีดาวพระศุกร์มานะคะ ดาวพระอาทิตย์ท่านมาจากเรื่องกรรมะ ก็แปลว่างานที่ท่านทำอยู่เนี่ยจะส่งผลดีกับท่านนะคะ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวแสงสว่างนะคะ หรือท่านมีหนทางที่จะไปทำมาหากินก็ได้นะคะ 2 มีดาวพระพุธมาอยู่ พระพุธเป็นเรื่องลาภะลาภผลรายได้นะคะ และยังเป็นเรื่องเจ้าเรือนภพมรณะอีกด้วยนะคะ ก็แปลว่าท่านจะได้รับข่าว ดาวพุธแปลว่าข่าวนะคะ แต่ข่าวตรงนี้เป็นข่าวดี เพราะว่าเรื่องลาภะด้วยนะคะ หรือว่าได้ยินได้ฟังได้รับทราบก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้ มากองอยู่ในภพการเงินของท่านนะคะ หรือท่านได้รับโทรศัพท์เนี่ยตื่นมาได้รับโทรศัพท์ ได้รับเมสเสจได้รับไลน์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องเงินทั้งนั้นเลย เพราะว่าดาวศุกร์นะคะ มาจากคำว่าปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าลูกค้า คนติดต่อโทรมาหาท่านนะคะ แต่คุยกันเรื่องเงินสถานเดียว เพราะว่าดาวศุกร์มาจากภพวินาศด้วย วินาศแปลว่าไม่คิดไม่ฝัน และมาลอยอยู่ในภพการเงิน ก็แปลว่าท่านลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่าง 17 ธันวาคมถึงวันที่ 16 ราศีพิจิกคือท่านที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 16 ธันวาคม อันนี้คือชาวราศีพิจิก หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว สถิตที่ราศีพิจิกนะคะ ใช้คำทำนายนี้ว่าดาวศุกร์เนี่ยท่านมาจากภพวินาศ ก็คือไม่คิดไม่ฝันเลยว่าท่านจะได้เงินนะคะ แต่ทีนี้การได้เงินตรงนี้ดาวศุกร์นะคะ ไปอยู่ในราศีเลข 5 เขาเรียกว่าไปอยู่ในราศีพระนะคะ ราศีโรงเรียน ราศีแห่งวัดก็ได้นะคะ ให้ท่านไปพูดไปอธิษฐานจิตก็ได้นะคะ ข้าพเจ้าปรารถนาทรัพย์สินเงินทองนะคะ การงานการเงินขอให้ดีราบรื่น ท่านก็จะสมปรารถนาตามนั้นนะคะ เพราะว่าดาวพุธดาวศุกร์เป็นดาวดีมากนะคะ ส่วนดาวพระเสาร์ที่มาลอยอยู่ในภพสังคมของท่านเนี่ย ก็แปลว่าท่านจะได้เดินทาง เดินทางในที่นี้ตรงราศีดาวเสาร์เป็นราศีมังกร ราศีมังกรก็หมายถึงส่วนแข้งขาด้วย มันต้องเดินไปด้วยเท้าเนาะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับการเดินทางให้ดีนะคะ รองเท้าเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรแข็งแรงมาก มันต้องใช้พลังงานของขานั่นเองนะคะ การเดินของท่านเนี่ยสมมติว่ามีการแข่งขันวิ่งเนี่ยนะคะ ท่านสามารถไปวิ่งแล้วก็จะชนะนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรเช่นกันนะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ใหญ่มากเลย ดาวพระเคราะห์ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวแหละนะคะ มาลอยอยู่ในภพปุตตะนะคะ การเงินปุตตะแปลว่าท่านที่มีลัคนาราศีใหม่ ราศี ราศีพิจิกเนี่ยนะคะการเงินเป็นเรื่อง ดาวพฤหัสบดีมาลอยอยู่ภพปุตตะแปลว่าถ้าท่านคิดริเริ่มนะคะริเริ่มจะทำอะไรก็ตามนะคะจะส่งผลดีกับท่านนะคะเริ่มเรียนเริ่มศึกษาเริ่มทำธุรกิจดีหมดนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีท่านได้ตำแหน่งเกษตรนะคะมีแต่นิดเดียวเท่านั้นนะคะก็คือดาวพฤหัสบดีที่ท่านเป็นอุบาทหรือโลกาวินาศที่โคจรมานะคะยากนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ยากเกินมนุษย์นะคะโดยเฉพาะมนุษย์ราศีพิจิกเนี่ยท่านเป็นดาวอังคารนะคะท่านขยันท่านกระตือรือร้นนะคะไม่ได้กลัวต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้นนะคะจะส่งผลดีและความสำเร็จนำมาซึ่งทรัพย์สินและเงินทองนะคะส่วนดาวพระมฤตยูนะคะกับดาวพระราหูนะคะพระมฤตยูเพิ่งจะย้ายมาเมื่อวันที่1ธันวานะคะมาอยู่ในราศีภพอริ ของชาวราศีพิจิกนะคะหรือท่านลัคนาราศีพิจิกพร้อมกับดาวพระราหูด้วยเนาะพระราหูก็เป็นเรื่องของคำว่าเจ้าเรือนพันธุนั่นเองนะคะพันธุไปอยู่อริอยู่ในราศีแกนทวารอันดับหนึ่ง ซึ่งดาวราหูเนี่ยท่านมาเนี่ย1ปีนะคะกับ6เดือนก็แปลว่าปีพ.ศ. 2565 จนถึงปีพ.ศ. 2566 ครึ่งนะคะคนราศีพิจิกอยู่ไม่ติดที่แล้วค่ะนะคะเขาบอกว่าบ้านอริ ความหมายบ้านอริก็แปลว่าอยู่บ้านไม่ติดนั่นเองนะคะแล้วไปไหนล่ะคะก็ไปทำงานนะคะไปทำงานแบบพระราหูเนาะเขาเรียกว่าก็เดินทางไปเรื่อยๆแหละนะคะค่ำไหนนอนนั่นก็ได้เพราะว่าดาวราหูเป็นดาวภพค่ำนะคะก็ไปเรื่อยแหละนะคะแต่การไปนี้กลับส่งผลดีให้กับท่านที่ลัคนาราศีพิจิกนะคะเพราะว่าพระราหูอะค่ะได้ ตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งดาวยงยศนะคะราหูอยู่เมษและตุลในมังกรนี้แสนดีจริงนะคะและพระราหูขณะนี้นะคะเดือนธันวาคมนี้พระราหูมีองศาอยู่18องศาเสวยมหัทโนฤกษ์ ทายดีนะคะ แล้วก็มีดาวเล็กดาวน้อยนะคะดาวเล็กดาวน้อยก็คือที่ดาวพระจันทร์นะคะปรากฏว่าวันที่อาจารย์อัดเทปอยู่นี้นะคะโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับท่านลัคนาราศีพิจิกก็คือดาวพระจันทร์ค่ะดาวจันทร์เป็นดาวเล็กดาวน้อยแต่อยู่ในภพลาภะนะคะลาภะได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยและได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นดาวโชคเล็กๆน้อยๆถือว่าดาวจันทร์เนี่ยค่ะท่านก็จะโคจรมานะคะมาทับลักมาอยู่ในภพการเงินก็ได้เงินไปอยู่ภพบ้านก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะในบ้านของท่านนะคะราศีพิจิกไม่มีดาวที่ให้โทษเลยนะคะในเดือนธันวาคมนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกหรือท่านที่ลัคนาราศีพิจิกนะคะมีความสุขมีความเจริญนะคะปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกท่านนะคะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบ้างนะคะ วันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2566 นะคะ จะมีการเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองนะคะ มีการไหว้ครูนะคะ แล้วก็มอบวุฒิบัตรให้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรนะคะ ว่าท่านจบหลักสูตรอะไรก็สามารถเข้ารับวุฒิบัตรในวันนี้ได้นะคะ ก็เริ่มลงทะเบียนนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ในงานนี้ก็จะมีพิธีกรรมในเรื่องของการไหว้ครูโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็มีการประชุมนะคะ คณะกรรมการทั้งหมดนะคะ ท่านที่เป็นคณะกรรมการหรืออาจารย์ก็มาร่วมประชุมใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเวลาประมาณ 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงนะคะ ก็จะมอบวุฒิบัตรให้กับนักศึกษาที่ประสบความสำเร็จ สาขาที่ท่านเรียนนะคะ หลังจากนั้นตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น 18 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีการเฉลิมฉลอง แสดงความยินดีกับท่านที่ประสบความสำเร็จนะคะ กินเลี้ยงนะคะ มีโต๊ะจีนนะคะ ทีนี้การที่จะเข้าร่วมงานนี้นะคะ โต๊ะจีนก็จะมีจำหน่ายบัตรด้วยนะคะ 400 บาท นักศึกษาก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ทางครูบาอาจารย์ของท่าน หรือติดต่อมาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติก็ได้นะคะ ว่ามีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ว่าจะต้องซื้อบัตรอะไรยังไงนะคะ สามารถโทรมาได้ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ 026298181-2 นะคะ 026298181-2 หรือที่เจ้าหน้าที่ของเราก็ได้นะคะ มือถือนะคะ 0880102674 นะคะ 0880102674 นะคะ ก็โทรมาถามรายละเอียดได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์ธัญมนต์สุริยศักดิ์ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อน ก็ขอขอบคุณนะคะที่ท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ และก็ติดตามช่องโหราศาสตร์นานาชาติของเรานะคะ คราวต่อไปอาจารย์ก็จะนำความรู้ด้านโหราศาสตร์หลากหลายอย่างนะคะ มาพูดมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ